Samsung Galaxy Fold นะเปิดตัว 69,900 บาท เปิดจองปุ๊บหมดปั๊บ เปิดจองปุ๊บหมดปั๊บ วันนี้ผ่านไป 5 เดือน ราคาลงเหลือแค่ประมาณ 50,000 บาท พร้อมประกันจอแตก ยังน่าเล่นอยู่ไหมครับ กล้องจะสวยงามแค่ไหน วันนี้พี่อาร์ตซื้อมาเล่นแล้วเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle IT กับพี่อาร์ตนะครับ sironart.com ฮะวันนี้นะด้วยความคันเป็นการส่วนตัว หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราไปบำคลองนะไปดูเรือธงปี 2019 นะครับ ที่ข้ามมาปี 2020 แล้ว ราคาร่วงลงไปอยู่ตรงไหนบ้าง วันนั้นเองนะฮะก็ได้ไปเห็นเจ้า Samsung Galaxy Fold นะครับ ราคามือ 2 ตอนนี้อยู่ประมาณ 48,000 48,500 อาจจะของไม่ครบดันไปถึง 50,500 บาทนะฮะโดยประมาณ พอราคาลงที่ 50,000 บาท มันก็เลยน่าเล่น มันก็เลยน่าสนใจ มันก็เลยคันสงสัยว่ามันจะโอไม่โอ นี่แหละครับที่มาของรีวิวนี้ครับ อันดับแรกเลยนะครับ ข้อสงสัยข้อแรกหลายๆคนคงเหมือนผม เฮ้ย มันจะทนไหมหน้าจอมันจะพังง่ายไหมหน้าจอฝาพับตัวแรกของซัมซุงมันจะโอหรือเปล่าบานพับมันจะดีหรือยัง เวลา 5 เดือนมันเป็นเครื่องพิสูจน์ได้เป็นอย่างดีนะครับว่า ฝาพับมันยังดีอยู่เลย มันยังแน่นหนา แม้มันจะไม่แน่นเหมือนกับแบบโหเปิดใหม่แกะกล่องซิงซิง70,000ไม่ใช่ แต่มันก็แข็งแรงทนทานแน่นหนา คือถ้าไม่ได้ทักว่าเป็นเครื่องมือสองก็จะไม่ได้รู้สึกว่า อะไร แต่พอบอกมือสองก็เลยจะต้องเฟ้นค่อนแคะเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันนิดนึงนิดนึงอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วผมว่าแข็งแรงมากๆ ตัวหน้าจอเนี่ยเท่าที่สอบถามร้านค้ามือสองนะครับ แล้วก็สิงอยู่ในกลุ่ม Samsung Galaxy Fold and Z Flip Thailand เนี่ย ปัญหาหน้าจอหลังๆนี้ไม่ค่อยเห็น ไม่มีแตก ไม่ค่อยมีเคลม ไม่ค่อยมีอะไรทั้งสิ้น ตอนนั้นเข้าไปที่ Butler Lounge ก็สอบถามพนักงานนะ ตอนนั้นเอา Z Flip ไปติดกันรอย ถามว่าตัวนี้มีเคลมเยอะไหม ก็ไม่เยอะนะน้อยมากๆ สมมติจะเกิดจากอุบัติเหตุมากกว่าเกิดจากการใช้งานปกติ ดังนั้นตอนนี้ก็ทุกคนสบายใจได้นะครับ ว่าเจ้าโฟนั้นมันแม้จะเป็นรุ่นแรกแต่มันแข็งแรงทนทานสบายใจได้ ในด้านการใช้งานนั้นนะครับ แน่นอน ปราดแรกของพี่อาร์ตเลยเนี่ย มันจะต้องใช้ยากแน่นอนนะคือหน้าจอแค่นี้ มันจะไหวหรือจากการทดสอบนะการใช้งานมาประมาณ8 วันละที่วันนี้ที่เราถ่ายคลิปนี่คือประมาณ 8 วันละ หน้าจอนั้นหน้าจอหน้า พยายามบอกตัวเองว่าไม่ให้กางจอออกมา พยายามหมกมุ่นอยู่กับการใช้หน้าจอหน้า ซึ่งการใช้หน้าจอหน้าเป็นหลักนั้นเรียกว่าทำงานได้ดีมากๆ ไม่ได้อึดอัดอย่างที่คิด คนยุคผมเนี่ยมันผ่านพ้นตัวตั้งแต่สมัย Sony Ericsson แบบ P800 P900 มาเนี่ย ฉะนั้นทำงานบนตรงเนี้ยถือว่าหน้าจอรับได้ <laughs> การเล่นโซเชียลมีเดียนะครับ การเล่น Facebook ดูไอจง IG การใช้งานต่างๆทำงานได้เป็นอย่างดี การโทรศัพท์ สบายหายห่วงนะครับ การ search ชื่อนั้นถึงแม้คีย์บอร์ดจะเล็กไปบ้าง แต่ผมสลับไปใช้ Google Keyboard ซึ่งพิมพ์ได้แม่นยำกว่า พร้อมทั้งระบบเดาคำนะครับในการพิมพ์คำต่างๆ ในแอปอื่นๆ สามารถทำให้เราพิมพ์น้อยลงใช้การเดาคำมากขึ้นและแม่นยำมากกว่า สำหรับพี่อาร์ตแล้วตรงนี้ค่อนข้างสะดวกสบาย การดูอีเมลนั้นถามว่าอ่านได้นะ เกิดเราอยู่ข้างนอกเดินไปเดินมาแล้วเราต้องการใช้งานเพียงแค่มือเดียว หน้าจอหน้านั้นทำงานได้เป็นอย่างดี การอ่านอีเมลอ่านได้ไม่เป็นปัญหา เพียงแต่ว่าการเปิด attach ไฟล์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Excel หรือ PDF นั้น กางจอออกมาย่อมทำได้ดีกว่า เสร็จแล้วถ้าเกิดรู้สึกว่าเดินไปเดินมาแล้วถือจอใหญ่ๆแบบนี้ ไม่ถนัดก็ พับจอแล้วพิมพ์งานต่อเนื่องได้ที่หน้าจอหน้า เราจะใช้หน้าจอหน้าหรือใช้หน้าจอในเป็นหลักดี อันนี้แล้วแต่คนชอบจริงๆนะครับ คือถ้าเกิดผมมองว่าเดินเป็นมาอยู่ข้างนอกคนเยอะๆอย่างเงี้ยถือมือเดียวนะครับเช็คนู่นเช็คนี่แล้วสะดวกกว่าก็ทำจังหวะคนไม่ได้เบียดมากกางสองมือไม่ต้องกลัวใครชนมือเราแล้วเครื่องหล่นพื้นก็กางสองมือ เพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้บังคับให้เราใช้จอไหนเป็นจอเดียว แต่มันเป็นการใช้สองหน้าจอได้อย่างต่อเนื่องกัน อีกทั้งเรายังสามารถเปิดการใช้งานในโหมดการใช้งานต่อเนื่อง แอปไหนที่เราเปิดไว้เวลาใช้งาน พับหน้าจอปุ๊บ มาทำงานต่อที่หน้าจอด้านหน้าได้ทันที หรือ จากหน้าจอหน้านะครับ เปิดขึ้นมาก็ทำงานต่อที่หน้าจอในได้เช่นเดียวกันส่วนแอปไหนที่เราไม่ได้เปิดไว้ เวลาปิดหน้าจอ พับ ก็จะเป็นการล็อกหน้าจอพอดีให้ความสะดวกและ flexible กับชีวิตเรามากๆ ในส่วนเรื่องของกล้องถ่ายภาพหลาย ๆ ที่ไม่ค่อยได้ลงรายละเอียดมากนักเขาอาจจะมองว่าจอมันใหญ่ใช้งานไม่ถนัด และผมก็หารีวิวเรื่องกล้องแบบจริงจังไม่ค่อยเจอ ดังนั้นรีวิวนี้ผมจะเน้นเรื่องกล้องเป็นพิเศษ เจ้ากล้องชุดนี้นะครับมันมาพร้อมกับกล้องถึง 6 ตัวด้วยกันนะครับ โดยกล้องหน้าที่ฝาหน้านั้นจะเป็นกล้องแบบ 10 ล้านพิกเซลนะครับมุมกว้าง จอด้านในจะมีกล้องหน้า 2 ตัวคือกล้องชุด 10 ล้านเหมือนกับตัวหน้า และอีกตัวหนึ่งเป็นกล้องวัดความลึกนะครับหรือ TOF Camera ส่วนด้านหลังนั้นประกอบด้วยกล้อง 3 ตัวด้วยกัน ประกอบด้วยเลนส์ wide 12 ล้านพิกเซลนะครับ เป็น Super Speed Dual Pixel Auto Focus f 1.5 ถึง f 2.4 หรือว่าสามารถปรับระยะ f ได้อย่างอัตโนมัติ เลนส์ Ultra Wide 16 ล้านพิกเซลนะครับ f 2.2 เลนส์ซูม 12 ล้านพิกเซลเป็น PDAF นะครับ f 2.4 สังเกตไหมฮะว่ากล้องชุดหลังกับกล้องชุดหน้าเนี่ยมันคือกล้องของเจ้า Samsung Galaxy S10 Plus ที่เปิดไปพร้อมกันเมื่อต้นปีที่แล้ว นั่นเองนะฮะเพียงแต่ว่าตัวนี้มันมากกว่า S10 Plus เพราะมันมีกล้องหน้าเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นสเปคเดียวกัน ทีเนี้ยไอ้เจ้ากล้อง Samsung S10 Plus ในปีนี้ 2020 เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับการใช้งานกล้องถ่ายรูปบน Samsung Galaxy Fold นั้นต้องบอกว่าเป็นความประทับใจแบบไม่น่าเชื่อนะฮะกับฟีเจอร์ล้ำๆมากมายที่อัดแน่นมาตั้งแต่ปี 2019 ข้ามมายังปีนี้เป็นมือ 2 เนี่ยอายุ 5 เดือน ฟีเจอร์ล้ำๆก็ยังรู้สึกว่ายังล้ำอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแล้วมี Super Steady Mode ระบบกันสั่นแบบ Dual OIS นะครับซูม Optical 2 เท่าซูมดิจิตอล10 ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ดูตัวอย่างนะครับทั้งภาพถ่ายและภาพวิดีโอ จากในคลิประบบ tracking auto focus ในการถ่ายนะครับทำให้เราเนี่ยจับภาพแบบแล้วก็คมชัดได้ตลอดเวลาไม่ว่าแบบจะเดินไปเดินมา รวมไปถึงการบันทึกวิดีโอแบบ HDR 10 plus นะครับถ่ายรูปได้ไฟล์ RAW กล้องหน้า Auto Focus นะครับทั้งจอนอกและก็จอใน ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่า Z Flip ที่เพิ่งรีวิวไปเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยกล้องหน้าเป็น Fixed Focus น่าเสียดายมากๆ รวมถึงสามารถถ่าย Live Focus วิดีโอได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังและกล้องในคือกล้องทั้ง 3 ชุดนั้น สามารถทำได้และทำได้ดีมากๆนะฮะ สิ่งที่มันขาดหายไปจากฟีเจอร์ของปี 2020 Night Hyperlapse แล้วก็ Single Take แต่ตรงเนี้ยผมไม่ได้ซีเรียสมากเพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้ฟีเจอร์พวกนี้อยู่แล้ว กล้องชุดนี้ของ Samsung นะครับ ตอบโจทย์ได้อย่างน่าทึ่งสิ่งที่ชอบที่สุดนะครับ คงหนีไม่พ้นวิดีโอ Live Focus ที่ทำให้ถ่ายแล้วเนี่ย ฉากหลังเบลอและตัวเราเด่นขึ้นมา ในการถือถ่าย vlog ก็ตามอะไรก็ตามเนี่ย ผมว่ามันให้ผลงานที่ออกมาได้แตกต่างจากมือถือตัวอื่นๆ ส่วนสิ่งที่หลายๆคนนะครับ สงสัยคือการถือจับว่าถือยังไงดี ถือธรรมดาอย่างนี้ดีไหม หรือว่าถ้ากางออกมาแล้วจะเป็นยังไง ภาพที่ได้มันต่างกันหรือไม่นะครับ ในการถ่ายวิดีโอและการถ่ายภาพนิ่ง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ ทดสอบกันสั่นนะฮะตอนนี้พับ ตัวโฟลงมา ปั่นจักรยานนะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ ใช้โหมด Ultra Wide ปรับเป็น Wide ธรรมดา ลงมาก็จะใกล้ขึ้น ก็ถือมือถือด้วยมือเดียวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อีกมือหนึ่งก็จับแฮนด์ไว้แล้วก็ปั่นไป มีขรุขระบ้างไม่ขรุขระบ้างนะครับ ผมก็เกรงแขนโดยแบบ กลางๆนะครับที่เคยถ่ายทุกๆคลิปไป ก็เปิดวาร์ปเข้าห้างมาแล้วครับ ทดสอบกล้องหน้านะครับ Live Focus ไปในตัวแล้วก็แอบเห็น <laughs> สุตะนะครับ เป็น World First Michelin Star Ramen นะ เพราะอันนี้พี่อาร์ตเคยรีวิวที่ ฮ่องกงไปนะฮะ เป็นมิชลิน1ดาวอยู่ที่ตึก Ocean Terminal ตอนนี้จังหวะดีมากๆนะมาเปิดที่ Central World นะฮะยังไม่ได้ระบุวันเปิดแค่บอกว่า coming soon ตอนนี้บินไม่ได้นะฮะ แต่ว่า กินได้นะ ก็รอเดี๋ยวเขาเปิดแล้วคงจะมารีวิวให้ดูนะครับ ก็ <laughs> ออกมาตากแดดนะฮะพิสูจน์กล้อง <coughs> หน้า ผมใช้ทั้งตลอดคลิปนะครับ ผมใช้แบบไม่ได้กางโฟออกมาเลยนะ เพราะว่ามันถือไม่สะดวกสุดๆ พับแล้วเล็กกระชับมือกว่านะครับ ก็ ผลงานนะฮะตากแดดอย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล้องหลังกันบ้าง เอ๊ะเราจะลองกล้องหน้าคู่ อ่ะลองก็ได้ นี่ครับก็มาใช้กล้องหน้าแบบเปิดฝานะฮะถือค่อนข้าง ยากทีเดียวนะครับสำหรับคนมือใหญ่ๆอย่างผมนะฮะก็ถ่ายให้ดูว่ามันจะถือยากขนาดไหน นี่ครับกล้องหน้าคู่ก็จะประมาณนี้ครับก็จะถือยากหน่อย คือมือใหญ่ๆเนี่ยก็เรียกเต็มมือเลยนะ ในขณะที่พับแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะถือง่ายกว่าสะดวกกว่า แล้วก็ผมว่า มั่นคงกว่า test กล้องหลังกันต่อนะครับ วันนี้ฟ้าไม่มีเมฆนะฮะอย่าไม่ใช่กล้องไม่ดีนะ ฟ้าแบบปิดจัดเลยอะ ร้อนตับแลบแต่ว่าไม่เห็นเมฆนะฮะ ก็เซ็นทรัลเวิลด์เช่นเคยนะครับ ตรงนี้เขามีรายการ Master Chef ถ่ายกันอยู่ ตูมพา ได้แค่นี้เพราะเราอยู่ Super Steady Mode เราก็ปิด Super Steady Mode นะครับ ลองซูมสุดๆนะครับ ก็คือ 10 เท่านะฮะเฮ้ยได้อยู่นะ ผมถือ 2 มือนะครับ เพราะมือเดียวไม่ได้ มันจะไม่นิ่ง ลงมาปั๊บ 5x ได้อยู่นะ ผมว่าไอเดียของการซูมบนมือถือคือ 3 เท่า 3 เท่าใช้ได้อยู่นะครับ หมุนช้าๆนะฮะ แต่พอเป็น 10 เท่า มันก็ เอ้ย ผมว่ามันก็อันนี้มันได้นะ ได้ทีเดียว แล้วก็วิดีโอ live focus ของกล้องหน้านะฮะ สามารถนะครับปรับด้านหลังได้หลาย ๆ แบบ แต่ว่าไม่สามารถถ่ายไปปรับไปได้เหมือนรุ่นใหม่ ๆ นะครับต้องเลือกก่อนแล้วค่อยปรับแล้วก็กดถ่ายใหม่นะฮะซึ่งเป็นการถ่ายคลิปที่พูดเหนื่อยเหมือนกันพูดพูดหยุดหยุดแล้วก็ต้องค้างมือเอาไว้ ข้อสังเกตหนึ่งคือการใช้กล้องหลังในเวลาการถ่ายวิดีโอ live focus นั้น ถ้าเขาไม่ detect หน้ามันจะขึ้นเลยว่า don't find face นะครับหรือว่าหาใบหน้าไม่พบทำให้การละลายหลังนี้มีปัญหาบ้าง แต่กับกล้องหน้าเนี่ยไม่เห็น เนี่ยฮะเอามือบังแล้วก็จะไม่ขึ้น don't find face ก็ยังสามารถละลายได้เป็นปกติ แล้วก็ในระยะที่ละลายเนี่ยผมว่าทำได้ดี ทีเดียวนะครับในการโฟกัส มือมากวนก็ยังพอได้ยังจับหน้าผมค่อนข้างดี โดยรวมนั้นประทับใจค่อนข้างมากนะครับกับกล้องหน้าและกล้องหลังของ Samsung Galaxy Fold ส่วนกล้องหน้านั้นผมรู้สึกว่ากล้องหน้าตัวเนี้ยกับกล้องหน้าตัวในมี TOF Camera นั้นให้ภาพออกมาที่รายละเอียดมันนุ่มละมุนกว่า แต่ด้วยความที่ถือไม่ถนัดนั้นผมถือแบบนี้ถ่ายตลอดเวลา แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่ามีจังหวะแล้วกางแล้วถ่ายได้เนี่ยผมว่าภาพนิ่งกางเอาถ่ายสวยกว่า ส่วนภาพวิดีโอนั้น ผมว่าไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นัก กล้องชุดใหญ่ S10 Plus ตัวนี้ข้ามปีมาเจอ S20 ก็ยังทำผลงานได้ดีจริงๆ เจ้า Samsung Galaxy Fold นั้นมันตอบโจทย์นะฮะ คนที่ต้องการลดปริมาณการพก สมมติว่าคุณพกมือถือเรือธง1เครื่อง กับแท็บเล็ต1เครื่อง คุณสามารถรวบกันแล้วกลายเป็น Koko Krunch ไม่ใช่ รวมกันแล้วกลายเป็น Samsung Galaxy Fold ด้วยสเปคที่มันสุดๆไปเลย แม้กระทั่งวันนี้ผ่านไป 5 เดือน สเปคมันก็ยังแรงมากๆอยู่ดี เอ้า สรุปสั้นๆเลย ใครที่มาดูคลิปเนี่ยรับรองได้เลยคุณเนี่ยเหมือนผมช่วงก่อน คือสนใจโฟนนะที่ราคาแม่งดีมากเลย 50,000 48,000 49,000 อะไรอย่างเงี้ย ก็คงจะมา Google หาข้อมูลแล้ว ดังนั้นคุณ search มาเจอคลิปผมเนี่ย ผมบอกเลยว่า ป้ายยาให้เลยครับ ซื้อเลยครับ รับรองได้ไม่ผิดหวังกับ Samsung Galaxy Fold มือ 2 อายุ 5 เดือนราคาประมาณ 50,000 บาท ผมว่ามันตอบโจทย์มากๆ เรา save เงินไป 20,000 บาท ได้เครื่องมาที่รู้สึกว่ายังแน่น ยังใหม่หยิบขึ้นมาควักมาเปิดพับ ยังคงทันสมัย เดี๋ยว ไม่มีข้อติได้อย่างไรกับคลิปพี่อาร์ตนะครับ ข้อตินั้นของพี่ให้ 2 ข้อ <laughs> รู้ไหมข้อไหนบ้าง จอนอกเล็กไม่ใช่ข้อติ เพราะคุณมีจอในใหญ่ๆ คุณมี option ที่คุณเลือกใช้ แต่ข้อติข้อแรกเลยเนี่ย คือปุ่มด้านข้าง ปุ่ม power กับปุ่มสแกนลายนิ้วมือเนี่ยแยกจากกัน ในขณะที่ Z Flip นั้นเป็นปุ่มเดียวกัน คุณสามารถกดเปิดแล้วก็เอานิ้วแตะเพื่อปลดล็อกได้เลย แต่ที่คุณต้องแบบ ต้องไงต้องกดปุ่ม power แล้วก็มากดแตะเพื่อปลดล็อกหน้าจอ หรือไม่ต้องเคาะหน้าจอ2ครั้ง หรือว่าตั้งเป็น lift to wake แล้วก็แตะ คือมันยุ่งอ่ะแม้ที่จะแตะลงมาตรงปุ่ม power เลย ไม่ ข้อติที่ 2 นะร้อยเอาหนึ่งผมว่าถ้าคุณเป็นแฟนเพจพี่อาร์ตเนี่ยคุณทายถูกแน่นอน เคสครับ เคสหายากบรรลือโลก ยากบรรลัยยากมากๆ ในประเทศไทยหาซื้อไม่มี นอกจากเคสแท้ซัมซุงซึ่งไม่ขายหน้าช็อป ต้องซื้อ Samsung Online Store เท่านั้น ดังนั้นมันจะจบที่การไปสั่ง eBay การสั่ง Amazon การไปสั่ง Lazada การไปสั่ง Shopee อะไรอย่างเงี้ย หรือเข้าไปในกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็น Samsung Galaxy Fold and Z Flip Thailand Samsung Galaxy Fold Market Thailand อะไรอย่างเงี้ยในกลุ่มบน Facebook เนี่ยทั้งเครื่องในติได้แค่ 2 ข้อเอง เมื่อกี้เรากล่าวพาดพิงถึง Z Flip ไปแล้วนะครับ ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยถามว่าพี่ครับซื้อ Z Flip หรือซื้อ Fold ดี บอกก่อนเลยนะว่า Z Flip กับ Fold เนี่ยเขาเจาะตลาดไม่เหมือนกัน Z Flip คือมือถือที่พับแล้วเล็กลงพกพาง่าย แต่ Samsung Galaxy Fold นั้นมันคือโทรศัพท์เครื่องใหญ่ที่กางมาเป็นแท็บเล็ตตอบโจทย์กับคนต้องการใช้งานจอใหญ่ๆ แต่พับแล้วเล็กลงใส่กระเป๋ากางเกงได้ แต่ถ้ายังจะถามอีกว่าจะซื้ออะไรดี ตอบตรงๆเลยไม่ได้กวนตีนนะซื้อทั้งคู่เลยอะเพราะมันสุดทั้งคู่นึกถึงซีนนี้ป่ะ เดินมาไหนแล้วหยิบมา Z Flip ปั๊บฮัลโหลว่าไงนะอ๋อแป๊บนึงนะเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูให้นะ กางมาปุ๊บโอ้โห สองเครื่องแสน หล่อไม่หล่อให้มันรู้ไป <laughs> คลิปเนี้ยบอกเลยว่าทำเอามันออกมาตั้งเกือบครึ่งปีแล้วอะแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยังน่าเล่นมันยังสนุกเลยหยิบขึ้นมาเล่าให้ฟัง ก็วันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า เจอกันกับ Samsung Galaxy S20 Ultra 5G พี่อาร์ตลาไปก่อนสวัสดีครับ บาย